เหตุการณ์ต่อไปนะคะที่จังหวัดชลบุรีค่ะชาวบ้านที่หอพักแตกตื่นเลยเพราะว่าอยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะมาทุบกระจกประตู
ครับ อืม
บุกไปราวีผู้หญิงซึ่งเป็นเมียเก่าแล้วยังพยายามจะเข้าไปทำร้ายแฟนคนใหม่ของผู้หญิงคนนี้ด้วยอะค่ะจนฝ่ายหญิงโอ้โหไม่ได้ก็ต้องยื้อยุดฉุดกระชากกันวุ่นวายไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักในจังหวัดชลบุรีนายพานุพงศ์อายุ
โอ้อันนี้ไม่ได้
ยี่สิบเก้า ปีบุกเข้าไปที่ห้องพักนางสาววาสนาซึ่งเป็นอดีตภรรยาของตัวเองเพื่อจะไปทำร้ายสามีใหม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะจนฝ่ายหญิงก็ต้องพยายามช่วยป้องกันยื้อยุดฉุดกระชากโดยมีกล้องวงจรปิดอีกตัวนะคุณผู้ชมอยู่ที่ด้านหลังห้องเนี่ย
ครับ ครับ
จะเห็นภาพตอนที่สามีใหม่ของนางสาววาสนาต้องหนีตาย
เออ
โดยการทุบกระจกหลังห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็ปีนออกไปก่อนที่จะวิ่งหนีไปในความมืดนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
หลังเกิดเหตุคุณผู้ชมครับนี่นี่
เนี่ยเนี่ยเป็นจังหวะที่ทุบกระจกห้องน้ำคุณผู้ชมแล้วก็เนี่ยค่อยๆปีน
อ๋อต้องโอ้โห
หนีออกมาด้านหลังก่อน
กว่าจะ
แล้ววิ่งเลยค่ะ
กว่าจะหนีมาได้ก็ทุลักทุเลนะคุณผู้ชมนะ
โอ้ใช่
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.แสนสุขนะครับเข้ามาระงับเหตุ ไปเจอโอ้โหคุณผู้ชมครับ
อ๋อก็
เลือดเนี่ยเยอะมากครับเพราะพานุพงศ์ผู้ก่อเหตุทุบกระจกหน้าประตูทางเข้าหอพักเข้ามากู้ภัยเนี่ยต้องปฐมพยาบาลก่อนวาสนาก็ได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บที่ใบหน้ากับแขนตอนไปคุยเนี่ยคุณผู้ชมนั่งลงแล้วร้องไห้ตลอดเวลาบอกฉันเลิกกับพานุพงศ์ไปนานแล้วก่อนเกิดเหตุฝ่ายชายเมาพอเมาก็บุกมาอาละวาดไล่ทำร้ายเธอและพยายามจะเข้าไปทำร้ายแฟนใหม่เธอด้วยแฟนใหม่เธอก็เลยต้องลอดตัว ออกมาจากห้องน้ำเพื่อหนีไปครับ
ค่ะ
ไหมครับ
เขามา
ได้ตีไหมได้ตีอะไร
อาละวาด เขาจะมาฆ่าทั้งสองคนเลย
อ๋อ อ๋อมามาจะ
อ๋อทั้งพี่แล้วก็แฟนใหม่อย่างนี้เหรอ
ก็จะมาฆ่าเรา
เขาเมาเขาห้ามเขาเพื่อที่ว่าให้แฟนหนูหนีไป
แฟนปัจจุบันพี่ไปแล้วใช่ไหม
หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้
อ่าทีนี้คุณผู้ชมพานุพงษ์เนี่ยตอนที่ไปคุยดิๆอ๋อแออ๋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 อแอแออยู่เลยเมาฮะมึนๆอ้างหนังคนละม้วนเลยคุณผู้ชม
อ๋อ ค่ะ
ตัวเองเนี่ยเป็นผัวคนปัจจุบันอยู่นะ
อ้าว
แต่เมียน่ะบอกเป็นอดีตไปแล้วแต่ตัวเองบอกฉันเนี่ยเป็นผัวคนปัจจุบันมีลูกอยู่ด้วยกันยังไม่ได้เลิกกัน
ค่ะ
หนูหนูหนูเป็นแฟนเก่าว่าแฟนใหม่
แต่พอเมียย้ายมาอยู่ที่หอแห่งนี้ก็มีผู้ชายคนใหม่พอรู้ว่ามีผู้ชายคนใหม่ก็เลยตามมา
คนปัจจุบันเลย มี คนปัจจุบันเลยแล้วมีลูกมีอะไรด้วยกันเรียบร้อยอยู่บ้านเขาอะไรเบ็ดเสร็จ
ยอมรับว่าตั้งใจจะมาทำร้ายแต่อีกฝ่ายหนีหนีเข้าห้องน้ำแล้วก็ล็อกประตู
เขามาอยู่เนี่ยเขาเบี่ยงไปเลย
แล้วก็ปีนหนีไปโดยยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อ๋อพอดีเขาย้ายย้ายมาอยู่กับแฟนใหม่
เดี๋ยวจริงครับผมยอมรับ แต่ว่า เขา วิ่งเข้าห้องน้ำเลยผมก็เลยทำร้ายร่างกายเขาเลย แล้วพอมาอยู่นี่ปุ๊บเขาแบบ มีคนใหม่มันติดว่าลูกไง คนเป็นพ่อต้องเข้าใจเนาะไม่อยากให้เด็กกำพร้าเนาะ
เออ
นี่ขนาดขนาดให้สัมภาษณ์ยังอ้อแอเลยฮะ
น่าจะต้อง น่าจะต้องรอให้ส่างเมาก่อนดีกว่าเนาะ
นี่นั่นอาการก็คือยังมึนๆยังมึนๆคุยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อ้อแอมาก ค่ะทำอะไรลงไปบ้างเนี่ย
ครับ
อ้าวแล้วคนที่เขาเดือดร้อนคือใครเจ้าของหอพักด้วยนะเพราะหอพักเขาถูกทุบทำลายเนี่ยเสียหายเขาบอกเขาเปิดหอพักมาเนี่ยนะคะตั้งหลายปี
โอ้ใช่ โอ้ประตูก็พัง
ไม่เคยเจอเลยเหตุการณ์แบบนี้
กระจกก็พัง
แล้วมีแต่คราบเลือดเต็มไปหมดเขาก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะยกเลิกสัญญาเช่าเลยให้บรรดาผู้ก่อเรื่องทั้งหมดย้ายออกไปเลยนะคะแล้วค่าเสียหายเดี๋ยวต้องกลับมารับผิดชอบด้วยรอการเจรจาส่วนตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนายพานุพงศ์นะไม่ใช่อะไรนะรอให้พานุพงศ์ส่างเมาก่อนเพราะว่าคือตอนนี้ถามอะไรก็ปฏิเสธแล้วคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวส่างเมาแล้วก็จะเจอข้อหาจากคุณตำรวจนะคะ
ครับ ครับ สร้างก่อน ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ